ครูคะนะครับหนูจะทำยังไงให้ครอบครัวของ แฟนนะครับยอมรับนะครับจะเรียนสั่งจิตครอบครัวดีไหมครับถูกต้องครับคอร์สนี้เนี่ยเราออกแบบมาโดยเฉพาะเรื่องนี้ครับนะครับแล้วก็มีอีก10เรื่อง11เรื่องนะทั้งหมดแล้วหนึ่งครอบครัวนี่เป็นเรื่อง หนึ่งเรื่องในคอร์สนะครับเพราะอะไรครับ ถ้าครอบครัวของเขาไม่ยอมรับเราอะครับ เรากับแฟนรักกันมาก อันนี้ไม่ผิดครับแต่เมื่อไรก็ตามที่ครอบครัวของเขาไม่เห็นด้วยครับ คุณอยู่ด้วยกันสองคนจะไม่มีความสุข เพราะเขาจะคอยยุแยงตะแคงรั่วให้คุณมีปัญหากันอยู่ตลอดดูสิเมียของแกเป็นอย่างนั้นดูสิเนี่ยแฟนของแกเป็นอย่างนี้นะครับนี่มันไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ต่างๆคอยยุแยงตะแคงรั่วครับ บางครั้งปัญหามันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ เช่นอยู่บ้าน เราไม่ได้หุงข้าวอันนี้เรื่องใหญ่ครูว่า <laughs> สมมุติแล้วกันหุงข้าวผิดเวลา นะครับ หรือ เราใช้เงินมากเกินไปนะครับในสายตาของเขาแต่ว่าจริงๆเราก็ใช้ตามปกติของเราครับแต่เขามักจะมีความคิดโบราณโบราณถูกไหมว่าเอ้ยนี่แบบนี้เดี๋ยวมันจะไม่มีกินวันนู้นวันนี้เดี๋ยวมันอดคอยดูนะอะไรต่างๆไม่ประหยัดเลยต่างๆ คือครอบครัวเขาก็จะมีตรรกะบางอย่างถูกต้องไหมครับที่พยายามยัดเยียด ให้เราผิด หรืออาจจะทัศนคติไม่ตรงกัน คุณจะดิวยังไงนะครับอันนี้อยู่ในสั่งจิตครอบครัวนะครับ